สวัสดีครับ อยู่กับป๋าเหลาครับป๋าเหลา
เดี๋ยวนึงเด้อสุดท้ายเด้อ เราเอาเดี๋ยวนะ
เป็นเท่าแก่ที่งานเยอะที่สุดในโซนนะครับ งานเยอะมากตอนนี้ก็จัด หกล้อดำมาแล้วครับหกล้อจัดมาเพิ่มแล้วครับ พี่น้องเอ้ยหกล้อซื้อมาสองแสนกว่าหนึ่ง ขายตั้งมาหาหกแสนครับ แต่ว่ามันพอซื้อเอาครับ กลัวเขาจะเก็บมาได้ขนาดนี้ครับ อันนี้ไปจัด จัดคันใหม่มาครับ ระดับด็อกเตอร์เลือกครับไม่มีผิดหวังครับ นี่ ห้า ห้า สามร้อยแล้วครับนี่ ไปดูเงินสามร้อยปลาเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่ สามร้อยไม่รวมพื้นล่างนะครับพื้นล่างก็อีกต่างหาก เออ แมนแมน จะเขียวแล้วจะเขียวแล้วจะเขียวแล้ว นี่ไง อันนี้ก็ได้ดัมมี่ครับลูกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทีมลูกผู้ใหญ่บ้านนะ ดินอย่างนี้ครับแย่งกันเลยครับแย่งอย่างเดียวครับ เห็นเขามีให้ดูตอนเขาหานี่แหละไม่ใช่อิจฉาตอนเขามี ให้ผมเป็นปลาเราผมก็ไม่เอาหรอกครับเหนื่อยครับ มีเยอะก็ต้องจ่ายเยอะครับ ไม่ใช่ว่ารายได้ที่เขามีเขาไม่ได้จ่ายครับ โอ้ยบัวเขาจมเนี่ยกับบ่ อันนี้ก็สามสิบเที่ยวแล้วครับพันกว่าบาทแล้วครับค่าเกต พันกว่าบาทน้ำมันราวๆเอ่อ บ่ฮอดห้าสิบบาทหรอกมั้ง ให้เทอัดพื้นอัดพื้นอย่างเดียวครับ สิบบาทแล้วครับสิบบาทนี่ สิบบาท ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท ยี่สิบบาทแล้ว พี่น้องเอ้ยสามสิบบาทเบิ้งเนี่ยเลี้ยวล่ะเห็นไหมน่ะ กลับมากวดครับ เอาเอาเอาแถมครับแถมรอบนี้แถมครับ เบิ้งเบิ้ง ปกติไม่เกตอย่างนี้ครับปกติจะเกตเร็วกว่านี้ครับเเห็นเราถ่ายก็ทำทรงนะครับ ทำเหมือนงานยุ่งทำเหมือนมันยากครับ จริงๆมันเสร็จแล้วครับ เกตแค่นั้นก็เสร็จแล้วครับ นาน ก้น อันนี้ก็ได้ใบดันวัดนะครับ วัดบริจาคมาครับ อ่าน เสร็จแล้วครับนี่ หมดนี้ก็เราๆพันกว่าบาทแล้วครับค่าดัน พันกว่าบาทครับ
พ่อไปเอาลูกบอลมาใส่ ลูกบอลไหม
เพิ่นเอาอัดดิน
ทวงเอาทวงนะ
ยังวะ
ลูกบอล ลูกบอลไหม
เฮ้ย
นี่หนามันผ่านอ่ะ
น้ำผ่าน
แม่น
ลากครับนะ มาใส่
นู่นเหรอ
เพิ่นทวงเพิ่นทวงดินเขาไปอั้นตรงนั้น
โอ้ไปวิจารณ์รถเขาไปเหรอที่นี่แกน
ยังให้รถใหม่ ไม่ลง
รถไม่เรียนปากบอก
โอ้กระบวนนี่ลีว่ะ เพื่อนเห็นรถใหม่อยู่ไหม
อ่า
ตรงนี้ชั่วโมงหนึ่งเราเราพันกว่าบาทนะครับเกตพันกว่าของละสามสิบ อันนี้เกือบสี่สิบเที่ยวแล้วครับดูครับ ยืนยิ้มครับในเงินหลายครับ เข้าท้ายคลิปมือละสามร้อยเหลือใจเข้า หาเงินมือละสามหมื่นครับ
อย่าอย่าไปว่ากันให้หนาแสนนะ
อ่าจะปากจะปาก
อ่า กินเงินเจ้าอะ
เออ่ รถกระสือสำคอได้
โอ้ไป
อืม
ขายห้าแสนซื้อเจ็ดแสนหนึ่งเจ็ดแสนซื้อรถเก่าอีก
<laughs> ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวนะหน้าฝนนี่กระบะไม่เลย
น้ำมันทั้งวันก็ราวๆสามร้อยนะครับ รายได้รถไถครับ เอาตรงๆนะครับ รถ
ไปแล้วที่แต่เอฟซีเขาได้นอนอยู่ปีเลย
ไหน
นั่นแหละนอนอยู่ปีไรใต้
แม่นบ่ เอายางมาใส่น็อตนี่ไหมเฮ้ย ยางนี่มัน เอายางมาใส่นี่ รายได้ดีกว่านะครับรถไถนี่ วันหนึ่งมีเกต ได้เยอะกว่ารถดำวิ่งทั้งวันนะครับค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะว่า เออ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับเขตอื่นไม่รู้ครับแต่สำหรับปลาเรานี่งานเยอะครับ งานดันจนเขาไม่อยากดันครับเขาอยากเทไว้เฉยๆครับแต่ด้วยเทคนิคอารมณ์คมหอกครับ หลายอย่างครับ เขาเรียกว่าเซียงเหมียงครับ เซียงเหมียงปลาเราเลยได้งานตลอดครับ งานตัดยอดแกก็ได้ครับ ตัดยอดแกจะเกตคนเดียวครับ งานดันที่ยากก็สับปะเหร่อต้องมาช่วยครับ
รับรับเรือได้มองละหาเที่ยวสิบเที่ยว
เออ
แต่มองงี้ให้เสียเบิด
นี่เห็นไหมครับตรงนี้ที่โล่งครับป่าเราจะซัดคนเดียวครับ บักเลือ <laughs> บักเลือได้เกียรติข้างกำแพงครับบักเลือ อืม อันนี้ต้องบอกกันนะครับว่ามันเป็นเทคนิคแล้วก็ความชอบของคนซื้อดินนะครับก็ อัธยาศัยดีเออลูกค้าก็ชอบครับ ลากคนลูกบอลเขาไปให้หลาน
เฮ้ย แม่ลูกสาวซื้อให้ว่าลูกสาวซื้อให้เด้
ไหน
มือแม่ลูกสาวเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเห็นอยู่
ลูกสาวเนี่ย
น้องบีมซื้อให้ครับน้องบีมซื้อให้ครับซื้อนาฬิกาให้พ่อครับ ร้อยเก้าเก้าพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ลูกสาวกู
ซื้อให้ร้อยเก้าเก้าอันขอรถเก๋งคันหนึ่ง พ่อนี่ใจอ่อนยวบเลย
อามาเคยที่บอกกันเนี่ยง่ายอยู่บ้าน
ฮะ
สองสามหมื่น
ยัง
ว่ามันหนาเปลรถดำเลยนี่มา
แน่ก็คือว่าเหลือเงินอยู่
มันอย่าอยู่มันก็ต้องซ่อมมือรถที่คือเขาหรอวะแต่มันตัดสินใจซื้อแล้วก็แล้วเดี๋ยวล่ะนี่นะ
ร้อยเก้าเก้าพี่น้องเลยเขามารอรถเก๋งคันหนึ่งรถเก๋งคันละแปดแสน ซื้อนาฬิการ้อยเก้าเก้า
<laughs> เออลูกสาวกูมัน
เออ ตลาดปันพออีหลีว่ะ ลูกไผ่ลูกไผ่ก็ต้องหู้นะครับ แม่แม่นี่โบกรถนะครับแม่แบ่งรถไปลงดินนะครับ เสียเบียร์ขับแมคโครครับ นี่หมูขับรถดำครับ ทีมแท็กทีมครับนี่ลูกผู้ใหญ่ครับนี่ ก็เล่า ให้ฟังครับทุกที่มันก็มีปัญหาแล้วก็เทคนิครายได้ ของวันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคารมคมหอกนะครับ ไปปากดีอวดเก่งไม่ได้ครับสมัยทุกวันนี้งานมันแย่งกันครับ เอ่องานรถดำงานรถแมคโครทุกวันก็ น่าจะแข่งกันจนครับมันไม่เหมือนคนรวยครับอย่างเอ่อพ่อค้าคนกลางนะครับ เขารวมหัวกันซื้อราคาถูก